สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับมิ้นอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Cobra-G นะคะ2ระบบจากราคาเดิมนะคะ 3,099 บาทส่งฟรีนะคะ ตอนนี้มิ้นลดราคาให้เลยเหลือ 2,499 บาทส่งฟรีนะคะ ถูกไปเลย 600 บาทนะคะ ตัวนี้มาดูกันว่ามิ้นแถมอะไรให้บ้างนะคะ ตัวนี้ของแถมครบชุดพร้อมใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้กล้องสามารถปรับได้ 5 ระดับนะคะ มีจุด 2 สีในกล้องให้เลือก ยางทั้งหมด 8 เส้นแบบนี้เลยนะคะ ครบชุดพร้อมใช้งานแบบนี้เลย roller หน้านะคะ จะเป็นขาเหล็กแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังแถม รอกนะคะกับสายเอ็น 20 ปอนด์ 50 เมตรแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังแถมยางทั้งหมดอีก 4 เส้นอย่างนี้นะคะ ครบชุดไปเลย 8 เส้นนะคะ และยังมีลูกดอก ที่สามารถถอดหัวได้นะคะ ตัวนี้แถมไปให้เลย 2 ลูกนะคะ และยังไม่พอนะคะ แถมลูกเหล็กทั้งหมด 30 ลูก แล้วก็ยังมีศูนย์ ไกลเล้งแบบนี้เลยนะคะ แถมให้ และยังไม่พอนะคะ ยังแถมเลเซอร์แบบมีสีให้แบบนี้เลยนะคะ ราคาครบชุดเพียง 2,499 บาทส่งฟรีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยนะคะ ว่าวิธีการใช้งานเป็นยังไง ไปกันเลยค่ะ